บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ จำเป็นที่มุสลิมทุกคนจะต้องศึกษานิสัยยะฮูดจากอัลกุรอานโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้จริงๆแล้วเนี่ยก็คือจำเป็นต้องรู้ต้องศึกษาในอัลกุรอานโดยรวมอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานี้เป็นการเฉพาะเนี่ยที่มีสงครามที่ได้เกิดขึ้นนะครับใน ที่กาซานะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะยืดเยื้อหรือไม่ก็ตามขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ปกป้องพี่น้องชาวปาเลสไตน์นะฮะ หน้าที่ของมุสลิมทุกคนจำเป็นต้องศึกษาจากอัลกุรอานและรวมถึงจากซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ในประวัติของท่านเนี่ยก็จะได้เรียนรู้พฤติกรรมต่างๆของชาวยิวที่ถูกระบุในอัลกุรอานหรือในประวัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามว่าเพื่ออะไรฮะเพื่อเราจะได้รู้แล้วแล้วก็ปฏิบัติตัว กับคนเหล่านี้อย่างถูกต้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวยกตัวอย่างเช่นนะในซูเราะห์ยูซุฟอะลัยฮิสสลามเนี่ยอัลลอฮฺได้เล่าถึงต้นตระกูลของบันิอิสราเอลทั้งหมดเลยก็คือนบียะกูบแล้วก็ลูกๆของท่านเนี่ยสิบคนใช่ไหมฮะแล้วก็อีกสองคนจะเป็นนบียูซุฟกับบินยามีน เราได้รู้ถึงอะไรนะฮะรากของ บันิอิสราเอลรวมถึงชาวยิวในปัจจุบันนี้ทำให้เราเข้าใจเป็นอย่างดีว่า บุคลิกของพวกเขาเนี่ยเป็นอย่างไรเราได้กล่าวถึงเรื่องราวนบีมูซาอะลัยฮิสสลามแล้วก็บันิอิสราเอลเนี่ยเราจะได้รู้ว่าพวกเขาปฏิบัติกับนบีของตนเองเนี่ยอย่างไรบ้างได้กล่าวถึงนบียะฮยา นบีซักริยา นบียะฮยาอะลัยฮิอะลัยฮิมอะลัยฮิมัสสลามซึ่งท่านก็เป็นหนึ่งในบันิอิสราเอลแล้วก็ถูกชาวยิวเข่นฆ่าเช่นเดียวกันแล้วก็รวมถึงนบีอีซาหรือพระเยซูอะลัยฮิสสลามก็เกือบที่จะถูกสังหารเช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยนอกจากนั้นแล้วอัลลอฮ์ยังได้พูดเจาะจงเลยนะเป็นการเฉพาะยะฮูดในอัลกุรอานเนี่ยดังนั้นนี่คือหน้าที่ของผู้ศรัทธาจำเป็นต้องศึกษาเรียนรู้ตลอดอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงเวลานี้เป็นการเฉพาะที่เราจะจะได้รู้ถึงพฤติกรรมต่างๆนะฮะว่าพวกเขาเป็นอย่างไรพวกเขารู้จักเราอย่างไรรู้จักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างไรเราได้กล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมอัลลซีนะอาตัยนาฮุมุลกิตาบบรรดาผู้ที่เราได้ประทานคัมภีร์แก่พวกเขาอะห์ลุลกิตาบทั้งหลายเนี่ยยะอาริฟูนะฮูรู้จักท่านนบีกะมายะอาริฟูนะอับนาฮุมเหมือนกับรู้จัก ลูกๆของพวกเขา หมายถึงพวกเขารู้จักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างดีและเราจะไม่รู้จักพวกเขาได้อย่างไรจำเป็นต้องรู้จักเนื่องจากว่าอัลกุรอานคือเราจะไม่ได้เรียนรู้เพียงแค่ ฉาบฉวยแต่ว่าเราจะรู้รู้ถึงรากรู้ถึง บุคลิกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงพวกเขาในอัลกุรอานอย่างเช่นอายะหนึ่งที่อัลลอฮฺบอก ละตะญิดันนะอัชดันนาซิอะดาวะตะลิลลซีนะอามานุลยะฮูดวัลลซีนะอัชรกูและแน่นอนเจ้าจะต้องพบอย่างแน่นอนว่าคนที่เป็นศัตรูตัวฉกาจของบรรดาผู้ศรัทธาก็คือบรรดายะฮูดและก็บรรดาผู้ตั้งภาคีทั้งหลายนี่ก็คือบุคคลที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวไว้ในอัลกุรอานเราจะรู้แล้วจะได้ระวังรู้แล้วจะได้ปฏิบัติตัวอย่างถูกต้องและรู้แล้วจะได้เอ่อพอสุดท้ายแล้วเนี่ยอย่างในหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้มีการกล่าวไว้ในช่วงอาคิริซซะมานช่วงท้ายๆของโลกดุนยานี้ว่าจะมี นบีอีซาพระเยซูอะลัยฮิสสลามเนี่ยลงมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับลงมาบนโลกนี้ครั้งแล้วก็อันมีอันมาซีฮ์อัดดัจญาลนบีอีซาเนี่ยจะมานำบรรดาผู้ศรัทธามาซีฮ์ อัดดัจญาลเนี่ยจะมานำบรรดายะฮูดทั้งหลายแล้วก็จะมีสงครามที่เกิดขึ้นต่างๆนานามากมายดังนั้นนี่ก็คือความรู้ที่มันไม่ใช่เป็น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 เพียงแค่ประวัติศาสตร์แต่จะอธิบายเหตุการณ์ในปัจจุบันให้เราเข้าใจเนื้อเรื่องเป็นอย่างดีและควรปฏิบัติกับพวกเขาอย่างไรและรวมถึงเหตุการณ์ในอนาคตเพื่อเราจะได้เตรียมความพร้อมที่จะต้อนรับนบีอีซาอะลัยฮิสสลามอิหม่ามมะฮดีที่จะมาถึงดังนั้นนี่คือความจำเป็นที่เราทุกคนต้องกลับเข้าหากุรอานในภาพรวมและมาศึกษาเรื่องราวของยะฮูดในอัลกุรอานอย่างจริงๆนะครับฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปแล้วก็มาเริ่มต้นศึกษาเรื่องราวของ ยะฮูดในอัลกุรอานรวมถึงเรื่องราวอื่นๆที่กุรอานจะให้ทางนำเราไปสู่หนทางอันเที่ยงตรงและบอกกับพี่น้องว่าอัลกุรอานเนี่ยไม่มีไบแอสอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแห่งสากลโลกพระองค์เป็นผู้บอกเองว่า วันนี้ฟัดดัลตุกุมอะลัลอาลามีนและข้านั้นได้ให้ความโปรดปรานกับพวกเจ้าคือบันิอิสราเอลเนี่ยเหนือสากลโลกอัลลอฮฺให้ความโปรดปรานกับบันิอิสราเอลเหนือสากลโลกและเราจะ มีอคติกับพวกเขาเป็นไปไม่ได้แต่พวกเขาเองต่างหากที่อาธรรมต่อตัวเองแล้วก็อาธรรมต่อผู้อื่นดังนั้นการศึกษาจากอัลกุรอานจะทำให้เราได้รู้ข้อเท็จจริงอย่างที่สุดและไม่มีใครที่จะบอกข้อมูลได้ดี มากกว่าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอีกแล้วครับฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปนะครับแล้วเรามาเริ่มศึกษาเรื่องราวของยะฮูดในอัลกุรอานพร้อมๆกันครับอินชาอัลลอฮฺอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์